น้ำลดรถคืนซากแต่ประกันบอกว่าจ่ายแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องหรือไม่คะฟังก็มาแปลกๆอยู่นะคะว่าเอ๊ะทำไมประกันถึงคืนให้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉัดว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดมาเรามาฟังกันดีกว่าในฐานะของนายหน้ามืออาชีพเดี๋ยววันนี้ฉันจะแนะนำให้คุณฟังเป็นสองกรณีจะได้เข้าใจกันง่ายๆกรณีที่หนึ่งในกรณีที่รถของคุณจะต้องซ่อมประกันจะเชื่ออู่หรือว่าศูนย์นะคะในการซ่อมหากอู่หรือว่าศูนย์บอกว่าซ่อมก็ต้องซ่อมแค่นั้นเองแต่การซ่อมรายจ่ายจากอู่แจ้งมาว่าซ่อมไปทั้งหมดราคาเท่าไหร่หากราคาเกินไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกันบอกว่าฉันไม่ต้องซ่อมหรอกคืนทุนให้กับคุณไปเลยดีกว่าแค่นี้เองฉะนั้นในเรื่องของการซ่อม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นั่นแหละค่ะประกันก็จะคืนทุนให้กับคุณไม่ใช่แค่ซ่อมแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนละเรื่องกันนะคะอันนี้ในกรณีที่ซ่อมกรณีที่สองในกรณีที่คืนซากอูบอกว่าศูนย์บอกว่าซ่อมไม่ได้คืนทุนเท่านั้นแบบนี้แหละค่ะประกันก็จะคืนทุนให้กับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนทุนเท่าไหร่คะในระในกรมธรรม์ของคุณระบุเอาไว้ทุนเท่าไหร่ประกันก็จะจ่ายจริงแต่ไม่เกินทุนถ้าคืนซากก็คือจ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบแค่นั้นเองแต่ฟังนิดนึงนะคะในกรณีที่รถของคุณติดไฟแนนซ์ไอ้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะประกันจะจ่ายให้คุณตามที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์ไม่ใช่ระบุเอาไว้ในไฟแนนซ์คนละเรื่องกันนะคะฉะนั้นรถจะซ่อมหรือว่าคืนซากคุณจำเป็นจะต้องรู้และก็เข้าใจและก็จะแนะนำให้กับลูกค้าได้ในฐานะของนายหน้ามืออาชีพวันนี้คุณไม่รู้ไม่เป็นไรเรียนรู้วันละนิดวันละหน่อยแล้วเดี๋ยวคุณก็ลงมือทำแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จและกลายเป็นนายหน้าที่เป็นมืออาชีพขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีทุกคนค่ะ